สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินต้มหูงัวพี่น้องเอ้ย หูหูหู <laughs> หู
งัว
หูงัวพี่น้องเอ้ย
หัว
อืมแล้วก็ดังวิก
หัวมันนั่นแหละ
เออเออหูหู แล้วก็ต้มดังวิกมันพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว
แล้วก็ผักแกมเฮาได้บักแตง แล้วก็โหระพาแล้วก็บักเผ็ดช่องสามหมากพี่น้องเอ้ยใส่กับโตลมหนาว ยามบ่วงมื้อเช้านี้ ล่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเขา ปูไปควนกล้วยกันอยู่ พี่เก็บแอวเนาะปีนี้
หนาวแฮง
หนาวแห้งพี่น้องเอ้ยเสียสองโต้ปั่นไทโซ
ใส่เสื้อสอง
<laughs> มาบ่ต้องว่าหลายสำหรับบ่าวเหิน ญาติ แก่ข้าว บวกโอโอจังหน่อยพี่น้องเอ้ยของมักนี่ เมื่อคืนน่ะใส่กับพ่อเฒ่าเบิดสองขวดหน่อยกี้หนัง จักเราย่างไปแบกเขาสอบทานเมื่อ <laughs> ฮะ คำคนบ่มีเขียวจังซี่กรุบเลย มาพี่น้องมา ซิมมันกันนะเอ็นหูมันพี่น้องเอ้ย เอ็นหูหูหูงัว <laughs> อืม กุดกุดดีพี่น้อง ยังบ่เปื่อยปานใด เบิดฟืนแล้วไทยหนึงเลย เบิ่งลองเบิ่งดังวีกกันนะ โอ้แก้วก็ได้การพี่น้องเอ้ย แก้วขี้เพี้ย อืม จับหาพี่ดอก มาละภาคก็งามขนาดมาเด้อผู้สาวกินข้าว สาวตีสาวตีพี่น้องเอ้ย สาวตีมาแล้ว เดี๋ยวจังนั้นเราจะให้เราขึ้นมาอัดคลิปน้ำ ให้ลงไปอาบน้ำซะก่อน อืม อืม เพิ่นอยากมากเด้อแมงวันเขียวกับซุมงัวซุมควาย อืม ตอนนี้บ่อยากเปื่อยปานใดพี่น้อง อืม บา คำเขาจำเลย <laughs> นี่ บา ลมลมหนาว ซี บี วี พี่น้องมื้อนี้ ลมวีวีลมหนาว เข้าลมเบิดเลย อืม เกียกต้มเลยพี่น้องเอ้ยอืม สดบัดนี้ เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน อืมผมได้ใจดี โอ้ย รำคาญแมงวันเด้ โดด ขึ้นดังเลย โอ้ ลมบอกหูพี่น้องใส่ดอกเลย มือมือเบาเงินเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง มาเกี่ยวใส่เด้อไฟบาง ก๊อดก๊อดก๊อดดีพี่น้อง อืม ต้มสามสี่น้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำแล้วเปลี่ยนน้ำอีกยังบ่เปื่อย เอ็นเอ็นหูพี่น้อง ก๊อดก๊อดดีพี่น้องยำยำ แต่ผู้ใดแขวดียังนี่ดังแห้งพี่น้องเลย อืม เหมือน เอาลงสดเบิ่งจากบาท เอาให้สะใจไปเลย คำนี้ โอ้โอ้ตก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 เอาล่นบวงไปเลยครับนี่นะ โอ้ยมันสิตกพี่น้องเลย อืม ลม อืม ได้อรรถรสดีครับ นายแมงวันเลย ลมมาเมื่อวานนี่บ่แห้งปานใด เขาลมเบิดพี่น้องเลย แต่มื้อนี้ลมแบบแห้งอยู่ กินข้าวยิงไว้บ่าวเฮินได้ไปม้างตูบอยู่ข้างหลังพี่น้องเห็นอยู่บ่เห็นแต่เสายังแต่เสาทันได้เอาลงทำความสะอาดไปเลย เอาคลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้อง ให้เขาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจบ่าวเหินคำตาสวดได้เด้อพี่น้องเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อไปไว้พ้อคลิปหน้า บ๊ายบาย